พุทธพุทธอะได้ไหม ไม่ได้พุทธก็ยังไม่ได้จุ๋ยอะ
ได้ยาก
เอ้
เฮ้ยเออเออเริ่มมา
ย
เขาถนัดจอจานเนาะ
แล้วโอ้ถูกใจถูกใจ
เออถูกใจถูกใจจุ๋ยถูกใจจุ๋ยก็ถูกใจเจเหมือนกันนะ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
โอ้ sorry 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 ไหน
ให้ทำต้องหลายทำต้องหลายอย่างไม่ให้สักที
หนึ่งวันพันคำถาม แต่ที่นาม่าบอกอะ
ช้าเหลือเกิน
ไหนมือน้องมือน้องอยู่ไหนอ๋อมือน้องอยู่นั่น
อ๋อ
ปากอะปากอยู่ไหนปาก อ๋อปากอยู่นั่น เรียกยายจิตเรียกยายจิต เอาใหม่เรียกยายจิตนะเอาเอาใหม่นะ โอ้ยชัดมาก
พี่เจแตงกวา
โอ้กวาทั้งวัน
อ่า
กินข้าวข้าวข้าว อ๋อข้าวไม่เอา อ๋อไม่เอาพุทธพุทธอะได้ไหม
อ๋อไม่เอา
ไม่ได้พุทธก็ยังไม่ได้
ได้ยาก
จุ๋ยอะ เอ้
เฮ้ยเออ
ย
เออเริ่มมาแล้วโอ้ถูกใจถูกใจ
เขาถนัดจอจานเนาะ
เออถูกใจถูกใจจุ๋ยถูกใจจุ๋ยก็ถูกใจเจเหมือนกันนะ
ถูกใจถูกใจถูกใจ เออถูกใจ
กราบพระอะทำไงลูก
กราบพระทำยังไงอ๋อ
อ๋อ สุดยอดสุด
โอ้โห
นี่มันไหว้เจ้าแล้วพี่
ยอด
โชว์อ่อนด้วย
เจตกลงนะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ชอบใจ
ชอบใจชอบใจ
ชื่นใจสุดๆฮัลโหลฮัลโหลพี่เจฮัลโหล
แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึง
โอ้โห
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ไหนผมไหนผมน้องผมน้องอยู่ไหนอ๋อ
เลือก
ผม
หูน้องอยู่หูน้องอยู่ไหนอ๋อหู โอ้ sorry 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 ไหน
ให้ทำต้องหลายทำต้องหลายอย่างไม่ให้สักที
หนึ่งวันพันคำถาม แต่ที่นาม่าบอกอะ
ช้าเหลือเกิน
พุงอ่ะ
อ๋อ
พุงแถวๆนั้นแหละอ๋อโอเค
เร็วๆมามีถามอยู่นั่นแหละไม่ป้อนสักทีเนาะ
เท้าน้องอยู่ไหนเท้าเท้า
เท้า
อ๋อเท้า
โอ้ปูน่ะแม่แก
bye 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 ก่อน bye bye อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับชาวโซเชียลสวัสดีครับ
มา
เออกราบกราบ
อ๋อกราบกราบกราบ
หมอบกราบเลยนะลูกนะ
ไปพอ
เอาแล้วเนาะโอเคเอาส่งจูบ๊ายบายทุกคนด้วย
พอแล้วนะ ส่งจุ